สวัสดีนะครับเพื่อนในวันอาทิตย์นี้นะครับ ก็เป็นวันอาทิตย์หนึ่งที่ ราคานะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ได้มี เรียกว่าอะไรอ่ะจุดให้เข้าที่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับก็ถ้าดูตอนนี้มาดูใน time frame เอฟ สิบห้า นะจากคลิปที่แล้ววันพุธนะครับนะที่ผมได้ทิ้งเอาไว้นะครับ แล้วก็พอมาของวันพฤหัสที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะแล้วก็มาวันศุกร์นะก็จะเห็นว่าจากวันนู้นเนี่ยถ้าเราไปผจญภัยกันมาหนึ่งรอบนะครับ ก็ราคาเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะ sideway เลย side sideway เป็นไฟช็อต ลงไปเรื่อยๆนะครับ มีราคาราคาที่ move ขึ้นมาแรงๆจริงก็คือตอนที่เป็น Non-farm payroll นะครับ แล้วก็ราคาได้ทำท่าขึ้นนะครับ แล้วก็กวาดตัวลงมานะครับ ปิดใต้ตรงนี้เนาะแล้วก็แสดงความเจตจำนงที่ clear buy side liquidity แล้วก็มี delay นะครับ เป็น time distortion นิดหนึ่งนะอาจจะแบบเก็บข้าวเก็บของหรือมันมีข่าวอีกข่าวนึงเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่ามันแคร์ขนาดไหนนะ แต่ว่าสุดท้ายราคาได้ drop ลงมานะครับ เกิด gap นะครับ แล้วก็ทำให้ตรงนี้เป็น order block นะครับ พอราคา ขึ้นมา test ตรงนี้แล้วก็ drop ลงมานะ ยังไม่พอใจ ค่อยมาเข้าตรงนี้อีกรอบหนึ่งลงมาที่ ultimate target ก็คือ swing low ตรงนี้นะ ซึ่ง swing low ตรงนี้เนี่ยนะครับ มัน คืออะไรก็คือใน time frame เอช สี่ นะครับนะ ตรงนี้คือเนื้อนี้นะครับ เนื้อ เนื้อตรงนี้กับไส้ตรงนี้ที่มันค่อนข้างจะพอดีกันเลยนะจะตีให้ดู ทำไมต้องกระโดด คือมันเหมือนกับว่าเรากระโดดหา <laughs> time frame ไปเรื่อยๆที่มันจะ make sense ใช่ไหมครับ นะแต่มันก็เป็น equal low จริงๆ แล้วมันก็เป็นจุดที่ พอจะเป็นไปได้นะครับ ประกอบกับใน time frame เอช สี่ เนี่ย ในภาพใหญ่ที่ทั้งสัปดาห์เนี่ย ราคามันได้พยายามขึ้นแล้วก็ drop ลง แล้วก็มีตรงนี้เป็น gap ใช่ไหมครับ ราคาขึ้นมาที่ gap แล้วก็พุ่งลงมาเนี่ยใน สี่ ชั่วโมง เนี่ยนะครับ ราคามันพุ่งลงมาแล้วย้อนขึ้นมาอีกทีนึงนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเข้าข่ายว่าเป็น propulsion block ใช่ไหมครับ อาจจะไม่ propulsion มากๆ เพราะว่ามันตัวแท่งนี้นะเป็นแท่งหนึ่ง แท่งที่สองเนี่ยมันไม่ได้เกิด ลักษณะที่จะทำให้มี gap นะ แล้วก็ก็เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้ลงไปต่อก็ได้นะครับ นะมันไม่ได้ลงไปแรงขนาดนั้น แต่นี้มันลงแรงชัดเจนเกิด gap ใช่ไหมครับ ราคาเข้ามาปิด gap แล้วก็ drop ลงต่อ แต่ว่าหมดแรงแค่ตรงนี้เนาะ นี่มาดู time frame เอช หนึ่ง เราจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับเนาะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ใช่ จุดที่เราจะโฟกัสนะครับ ในสำหรับในคลิปนี้นะ <laughs> ปกติเราก็โฟกัสนะ ก็มาดูของวันพฤหัสก่อนที่ผมไม่ได้ลงคลิปเอาไว้นะครับ ก็ใน time frame เอ็ม สิบห้า เนี่ย ตอนที่ตลาดเปิดขึ้นมาเนี่ย ราคาก็ Sideway ใช่ไหมครับเอ้ยราคาก็กวาด ตัว liquidity ด้านบนนะครับ แล้วก็ ยังไม่แน่ใจก็เขียวขึ้นมาอีกรอบนึงนะแล้วก็ไม่พ้นนะ ก็คือตรงนี้มันเป็นเนื้อ equal high อยู่ตรงนี้นะครับ ราคาขึ้นมาแตะจาก equal high ก็ drop ลงมาแล้วก็ drop มาอีกนะ ตรงเนี้ยถ้าไม่แน่ใจไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้ามาตรงนี้เราจะเห็นชัดชัดเจนแล้วว่าเป็น order block ใน เอ็ม สิบห้า นะครับ แล้วก็เข้าตรงนี้จุดออกก็เห็นว่าราคามันเคลื่อนที่ค่อนข้างจะไปอย่างช้าๆนะ ตรงนี้ก็ทำเป็น order block อีกทีหนึ่งเพราะถ้าใครเข้าตรง นี้ก็เลื่อน stop loss มาตรงนี้ได้นะครับ ก็ นักก็ drop มาหา เป้าหมายในวันพฤหัสนี้นะครับ ซึ่งกว่าจะมาถึงตีสามเนี่ยโหใครไปรอนะไม่อาจจะใจคอขี้เยี่ยวแตกกันไปแล้ว <laughs> ขออภัยพูดไม่เพราะนะ แต่ว่าตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็คือ gap ใน time frame เอช หนึ่ง ที่ตรงนี้มันทำตัวเป็น order block ใช่ไหมครับ ตรงนี้นะ เป็น order block ที่ราคามันได้ อ่าอะไรอ่ะ มันมันได้พุ่งตัวไปตรงนี้ imbalance ผมลากเข้ามาจาก time frame เอช หนึ่ง นะมาสมาส่วนที่ใน time frame เอ็ม สิบห้า ก็จะเห็นว่ามันมี gap อยู่ตรงนี้นะครับ ราคาก็ลงมาปิด gap แต่ว่ามันจะทะลุลงไปหรือเปล่าเนี่ย ข้างบนนี้มันยังไม่ได้แสดงสัญญาณการกลับตัว มันทำท่าย้ำ equal high ตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามันอาจจะชาร์จพลังเพื่อขึ้นมาหาตรงนี้อีกทีใน ไม่รู้ว่าวันไหนสักวันหนึ่งนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่แน่ใจหรอกว่ามันจะลงไปเพื่อทะลุ gap ตรงนี้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นผม ว่าถ้ามันสวนเทรนอย่างนี้นะครับ อาจจะ ปิดตั้งแต่ราคามันแตะ gap ตรงนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าใคร อ่า sell นะครับนะ อาร์ อาร์ ตั้งแต่ตรงตรงนี้นะ ซึ่งใครไม่น่าไม่น่าจะมีคนมากล้ามา sell ตรงนี้นะผมว่านะ เพราะว่า ถ้าด้วยเทคเทคเทคนิคนี้นะครับนะแล้วราคามันจะมาเข้าตอนที่ห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนเลยนะครับ ก็ออกตรงนี้นะ แล้วก็ stop loss ก็ต้องเหนือตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้ เพราะตรงนี้เป็น เนื้อของตรงนี้คือ equal high ถ้าเราเชื่อมั่นตรงนี้ผมว่าปิดเหนือเนี่ยนะ อาร์ อาร์ ก็ หนึ่งจุดแปด เจ็ด นะครับ ก็ค่อนข้างจะ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ใช้เวลานานด้วยนะครับนะ ทีนี้ถ้าเรามาเอาตรง ตรงนี้เราเห็นว่ามันเริ่มลงละ เราขยับจุดเข้ามานิดนึงนะครับ เรามาตรง ตรงนี้เนาะนะครับนี่นะ stop loss ตรงนี้ อาร์ อาร์ ก็ได้ หนึ่งจุดสี่สี่ ก็ยังไม่ได้สวยมากนะครับนะตื่นเต้นด้วยนะก็ คิดว่าไม่แน่ใจว่าอย่างนี้เราจะกล้าเข้ากันหรือเปล่านะครับ มาดูใน non farm payroll ดีกว่านะทุกคนก็คงจะรอเนี่ยราคามัน sideway down อย่างเงี้ยมันก็รอ non farm payroll เหมือนกัน แล้วพอ non farm payroll ปุ๊บราคาพุ่งขึ้นนะครับ พุ่งขึ้นโดยที่เป็นไงครับ ด้าน sell side liquidity ได้กวาดอย่างเพียงพอหรือเปล่า ผมคิดว่าไม่นะ เห็นไหมคิดว่ามันแบบมันเป็นไส้มันนิดเดียวไม่ได้เป็นเนื้อปุ๊บอย่างแล้วมันเป็นสันนะครับมันยังไม่เข้าเกณฑ์ที่ตรงนี้จะเป็น order block ขาขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาที่ราคาลงมาก็ต้องระวังตัวนะครับแต่ว่าราคามันจะลงหรือเปล่านะมันยังไม่มีสัญญาณการ กลับตัวชัดเจนตรงข้างบนนี้นะแต่ว่าราคาก็ย่อย่อย่อลงมาจนกระทั่งปิดตรงนี้ก็ทำให้ตรงนี้ฟอร์มเป็น order block แล้วเราก็ค่อยเข้าตรงนี้แล้วก็ออกตรงที่ ultimate target ข้างล่างที่บอกไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ มาดูใน time frame เอ็ม ห้า นะก็จะเห็นว่าตรงช่วงที่ราคามันขึ้นมาทำ sideway ตรงนี้นะครับมัน sideway down นะ sideway แบบไม่ไม่มีจังหวะให้เข้านะครับตรงตรงนี้นะเพราะฉะนั้น Non-farm ยิ่งเป็นวันศุกร์ด้วยนะครับผมว่า เราไม่เล่นก็คงคงคงจะไม่ได้เสียหายอะไรเนาะเราไม่ต้องไปแข่งกับใครนะเสร็จแล้วราคาก็ drop ลงมาตรงนี้ปุ๊บนะทำให้เกิดเป็น order block ใน time frame เอ็ม สิบห้า ในที่สุดนะครับนะถึงแม้จะมี time distortion ตรงนี้อยู่ นะแต่ว่าพอราคากลับขึ้นมาที่ gap ตรงนี้ครับปุ๊บมันก็ลงมาหา target ข้างล่างนี้นะ ถ้าเรา sell ตรงนี้นะครับ เอาจากตรงนี้นะ โอเค stop loss ก็ผมว่าก็ตรงนี้เลยนะ เพราะเราก็ยังไม่รู้หรอกว่าตรงนี้มันจะเป็น breakaway gap ใช่ไหมครับ เราก็มาออกตรงนี้ได้นะครับ อาร์ อาร์ ก็ได้ หนึ่งจุดสี่ตรงนี้นะ ใช้เวลานานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรารอนะครับนะเรารอตรง มุมนี้นะครับให้ตรงนี้มันกลายเป็นอะไรครับเป็น in โชว์สัญญาณ clear buy side liquidity ตรงนี้แล้วก็ drop ลงมาซึ่งตรงนี้ไม่เกิด time distortion อีกแล้วคือแล้วก็ค่อย drop ลงมาแรงๆนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น order block แน่ๆอันหนึ่งนะครับโดยที่ลักษณะเป็น institutional order flow entry drill นะก็คือตรง ตรงนี้นะครับ อันพอมันกลับมาที่ order block ตรงนี้นะครับนะแล้วเราค่อยลงมาหา ultimate target ของเราใน time frame เอส สี่ นะซึ่งนานๆผมก็จะ mark ได้อันล่างล่างสุดจริงๆที่ราคามันมาเนาะแล้วก็ก็มันก็มาถึงจริงๆนะได้ สองจุดห้า เท่านะใช้เวลานานเหมือนกันเนาะตรงนี้ตอนเที่ยงคืนถึง เนี่ยจะต้องเที่ยง เที่ยงคืนราคามาเข้าตอนตีหนึ่งครึ่งนะครับแล้วก็จบชั่วโมงนึงกว่ามันจะมาปิดนะครับ เนาะวันนี้ก็ก็เป็นช็อตที่เรียกว่า เล่นแล้วต้องทำใจนิดนึงนะทำใจนิ่งนะครับ ถามว่ามีเหตุผลเข้าไหมมีนะครับก็คือราคา drop ลงมาครับมี imbalance ตัว swing high ข้างบนถูกกว่าด้วยเนื้อตรงนี้มาก่อนแล้วก็ drop ลงมามี imbalance ตรงนี้ทีนึง นะมี target รออยู่ข้างล่างนะครับ โอเคในดูนะครับให้ เอ็ม หนึ่ง นะครับ เอ็ม หนึ่ง หนึ่งนี่โอ้โหคลื่นไฟฟ้าช็อตมฤตยูนะตรงนี้ก็คือเป็น ตอน non farm payroll ออกปุ๊บนะราคาก็เหาะขึ้นมาแล้วก็เป็น sideway นะครับ กวาดทุกสิ่งทุกอย่าง ในโลกจริงนะตอนนี้ เป็นไงบ้าง มีอะไรไหมไม่มีนะแค่ displacement ขึ้นไปเฉยๆ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่สุดท้ายราคามันกลับมาที่เหมือนจะเป็น order block หรือเปล่านะแล้วก็ขึ้นมาที่ high เดิมอันนี้นะซึ่งตรงเนี้ย ราคามันดูมันเกือบถึงใช่ไหมครับ นะเกือบจะถึง high เดิมแล้วมันก็ drop ลงมาอีกทีหนึ่งก่อนจะขึ้น ก่อนจะขึ้นมานะครับพอขึ้นมาเสร็จมันจะไปต่อไหมมันก็ยัง sideway นะซึ่งตรงนี้เป็นกับดักเลยแหละนะ พอตลาดเปิดตรงนี้นะครับ อ่านี่ตอนเก้าโมงครึ่งใช่ไหมครับนะราคาก็ลงกวาดลงกวาดขึ้นนะ แล้วเป็นยังไงกวาดข้างล่างกวาดข้างบนแล้วมันจะลงหรือมันจะขึ้นอันนี้บอกไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันกวาดเสร็จแล้วมันก็กลับมาอยู่ในที่ balance ใช่ไหมครับราคาวิ่งอยู่ใน balance ตรงนี้นะครับก็กวาดลงกวาดขึ้นอีกนะแต่ว่ายังทิ้ง swing high อยู่นะครับแต่ตรงนี้สร้างเป็น equal low แล้ว นะแล้วก็ลงมาทำท่าจะเป็นอะไรครับเป็น order block นะครับนะราคา ลงมาแต่ว่า ข้างบนนี้มันเป็นไงครับมันค่อนข้างจะ relative equal high คุณต้องหยีตาดูเยอะๆเลยนะเพราะว่ามันเป็นมันแหลมไปเนี่ยมีแหลมนี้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 นะมันก็เป็นราคาที่ค่อนข้างจะหยาบนะครับนะเพราะฉะนั้น พอราคาแตะตรงนี้ปุ๊บเป็น pin bar ขึ้นมาอีกทีปุ๊บมันก็เลยไม่ผ่านตรงนี้นะแล้วมันก็ drop ลงมา เนาะก็เป็นสัญญาณว่าตรงนี้จะเป็นอะไรครับเป็น อ่า เป็นอะไรครับเป็น breaker นะครับก็คือ consolidate แล้วก็เบรกลงใช่ไหมครับราคาขึ้นมา แล้วก็ drop ลงนะเพราะฉะนั้นพอราคากลับเอาจริงๆแล้วเบรกเกอร์คือตรงไส้นี้นะครับทำท่าจะลงใช่ไหมครับไส้นี้ทำท่าจะลงขึ้นมากวาดแล้วก็ drop ลงมาเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยไม่ใช่การที่ liquidity run ใน gap นี้แล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับนะแต่ว่าเป็นการที่ราคามันลงมาแล้วขึ้นมาเก็บของที่อยู่เหนือนี้นะแล้วก็ drop ลงมามี imbalance ราคาเพราะฉะนั้นพอราคากลับเข้ามาใน breaker ตรงนี้นะครับ return to breaker block นะครับ เบรกเกอร์ตรงนี้ราคากลับมาก็เกือบห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป๊ะนะครับ เกือบเกือบนะ แต่ผมก็คง ไม่ได้รู้สึกว่าเออถ้าเกือบเราจะแบบพยายามจะให้เป็นนะครับนะก็คือเกือบก็คือเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วืดก็วืดแต่ว่าพอราคามันเข้ามาถึงตรงนี้แล้วก็ drop ลงมา แล้วก็ ลงมาอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็จะแสดงให้เห็นว่าตรงนี้มี imbalance อีกแล้วเพราะฉะนั้น ถ้าเราเข้า order block นี้แล้ว stop loss ตรงนี้ได้อีกทีหนึ่งก็ ก็จะเป็นการทำ ก็มันก็ได้เหมือนกันเนาะราคาลงมาที่ตรงไหนมาแตะที่ตรงตรงนี้เลยนะก็คือตรงเนื้อนี้นะครับกึ่งกลางนะครับตรงนี้ถ้าเราวัด ตรงนี้ผมก็เสียดายมากเลยอุตส่าห์ ได้แบบอื้อหือมาแล้วนะอื้อหือไปแล้วนะ โอเค เกือบจะแก้ เกือบจะแก้ตัวได้เนี่ยครึ่งครึ่งหนึ่งของ gap นี้พอดีบวกกับตรงนี้เป็น อ่า balance price range ตรงนี้นะครับ มันเทรดจน balance ไปแล้วแล้วมันก็พุ่งขึ้นมาพันติดครึ่งหนึ่งแล้วมันก็ย้อนขึ้นมานะครับ นะก็คือเรา เห็น gap ใหญ่ๆ แล้วก็ราคามันดูย้อนทางเนี่ยนะบางทีเราก็จะไปประมาทว่าเออเราเห็นทำท่าจะลงจะลงบางทีมันติดที่ ครึ่งหนึ่งนะแล้วก็มันมีสมาสนธิตรงนี้นะแต่สุดท้ายมันก็มาปิดครึ่งที่เหลือ แต่ว่าก่อนที่มันจะไปเนี่ยนะครับเป็นยังไงครับ ตรงนี้ติดขึ้นแล้วมันก็ย้อนขึ้นมานะมีลักษณะกวาดเคลียร์ buy side liquidity ชัดๆ ให้เราเห็นไหมก็ ไม่เห็นนะครับ นะแล้วก็ ตรงนี้ก็เหมือนกับ sideway ไปมานะสุดท้ายก็ตรงนี้ก็ equal low เนาะบอกว่าราคาที่ drop ลงมาแล้วมันไม่ได้แสดงสัญญาณว่ามันเคลียร์ buy side liquidity นะถ้าใครจะเอาตรงนี้ ก็ได้นะแต่ว่าผมว่ามันไม่ชัดก็ยังไม่เอาเนาะพอราคา drop ลงมานะครับ ขึ้นมาหาตรงนี้ตรงอะไรครับ gap นะครับนะแล้วก็ drop มี imbalance อีกเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดที่ให้เข้านะแต่ราคามันไม่กลับมาแล้ว นะมันลงลงไปเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ที่อยู่ใน time frame เอ็ม ห้า นะครับนะตอนเที่ยงคืนโอ้โหข้างในก็น่าจะไม่ได้เทรดละแต่ดูนะมี price action สวยๆหรือเปล่านะตรงนี้คือราคามันเป็นแบบ sideway แล้วก็ค่อยๆไหลขึ้นมานะไม่มีการเคลียร์ sell side liquidity นะครับ ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ผมว่าเป็นอ มองตรงนี้เป็น order block ได้เพราะมัน consolidate นะครับ ราคาขึ้นมาแล้วก็ drop ลงมาชนะ ตัว ที่มันเริ่มต้นนี้แล้วราคากลับเข้ามานะแต่ว่ามันไม่ได้มาถึงตรงเนื้อมันถึงแค่ตรง ปิด gap นี้มั้งครับนะปิด gap นี้กึ่งกลาง gap นี้ก่อนที่จะ drop ลงมาที่ ตรงนี้นะครับนะก็คือปิด imbalance ตรงนี้ แล้วก็ย้อนขึ้นมาอีกมันก็ทำท่าจะกระทุ้งลงแต่ว่ามาโอ้โหหลายทีมากเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าไม่ใช่ price action ที่เราน่าจะใช้นะก็ก็ดูเป็นประสบการณ์ไปอย่างเดียวเนาะแล้วสุดท้ายก็ลงมาถึง target แบบ เออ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 อย่างเงี้ยนะโอ้โหนานนะใจคอเขาจะไม่ค่อยดีนะแล้วจากนั้นก็ sideway นะโดยเฉพาะวันศุกร์นะครับผมว่าเราก็ไม่น่า ไม่น่าจะมีกระจิตกระใจจะมารอเนี่ยผมว่ามันดูยังจะลงมาแล้วก็ยังมีสิทธิ์ sideway ได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ โอเค งั้นก็เป็นสัปดาห์ที่ไม่มี price action สวยๆ เอามาอวดกันสักเท่าไหร่นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าแบบอืมผมอะเทรดแล้วก็มันก็ผิดทางเข้าแล้วก็ เข้าเข้าแล้วมันก็แบบ เออ ไม่มั่นใจอะไรเงี้ยนะดูแล้วมันก็ไม่ชัดนะผมก็คลิปนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับว่าโอเคไม่ใช่คุณคนเดียวที่ดูแล้วมัน ไม่ชัดเจนหรือว่าอะไรนะผมก็ดูแล้วมันก็ไม่ชัดเจนเหมือนกันนะแสดงว่าคุณถูกแล้วนะครับ นะก็ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังศึกษา ict concept นะครับนะถ้าเกิดว่าใคร รู้สึกว่าแบบดูออกมองออกช่วยทำคลิปตอบลงมาข้างล่างนี้หน่อยนะครับนะในสำหรับใน สัปดาห์นี้โดยเฉพาะวันที่เป็น Non-farm payroll นะครับนะจะได้เป็นการแชร์ไอเดียแบ่งความรู้กัน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนะ ยังไงพยายามจะอัพให้สม่ำเสมอกว่านี้นะครับสวัสดีครับ